กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเหมือนเคยนะครับ แล้วก็มาเปิด100กล่องเหมือนเคยนะครับ เราจะเปิดกล่องที่มีชื่อว่า
Blighted present.
ตามนั้นนะครับ โอเค เราจะมาเปิด100กล่องนะ ถ้าไม่ได้ ผมจะสะสมให้ได้1,000ก่อนนะ ผมจะสะสมให้ได้ถึง 1,000 แล้วค่อยมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ลอง100กล่องก่อน ถ้าได้ก็คือจบในคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค เริ่มจาก 8 กล่องแรก ชิก้ายังคงตามหลอกหลอนนะครับ ถึงมันจะไม่ใช่สีชมพูก็ตาม โอเค 2 กล่องที่2นะครับ ก็ยังไม่มีวี่แวว 3 ครับ ยังไม่เห็นนะ กล่องที่4ไม่เห็นเลย 5 ก็ยังไม่มี กล่องที่6ครับ เฮ้ คุ้นแค่ไก่ไม่ใช่สีชมพูเฉยคุ้นทรงนี่ เฮ้ย โอเคครับ ออกแล้วครับ เดี๋ยวผมเปิดต่อให้ครบนะ แต่ออกแล้ว โอเค คุ้มแล้ว โดดโอเคครับ ก็ตามนั้นนะ ได้มา1ตัวนะครับ ก็นึกว่ามันน่าจะออกสักตัวแหละ อันนี้จริง โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันกับ part หน้านะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคลิปอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้คลิปสั้นนะ เพราะว่ามีแค่100กล่องนะครับ แต่ได้มาแล้วก็น่าจะเก็บเปิดรอบนอก แต่คงไม่ถึง1,000กล่องแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ